ค่ะสวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะโรงเรียนบ้านปั้นม่วงทุกคนนะคะวันนี้ก็จะมาเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะในเรื่องของศาสนาสากลค่ะซึ่งครูได้เลือกมาให้นักเรียนเรียนสี่ศาสนาด้วยกันนะคะก็คือศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามแล้วก็ศาสนาพราหมณ์ค่ะแต่ก่อนที่จะไปรู้จักสี่ศาสนานี้นะคะขอครูอธิบายก่อนเนาะว่าศาสนาคืออะไรนะคะศาสนาเนี่ยก็คือที่พึ่งทางจิตใจนะคะซึ่งมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ย ย่อมเลือกที่จะยึดเหนี่ยวตามความพอใจของตนนะคะแล้วก็ความเหมาะสมแก่สภาพแวดล้อมรอบๆเนาะอ่ะทีนี้เด็กๆลองดูนะคะกราฟที่อยู่ข้างๆเนาะว่าในโลกของเราเนี่ยคนส่วนใหญ่สมมุติว่าคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนส่วนใหญ่เขานับถือศาสนาไหนนะคะก็อันดับที่หนึ่งนะคะก็คือศาสนาคริสต์นะคะก็จำนวน ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะรองลงมาเป็นอิสลามแล้วก็เป็นเอทิสต์นะคะเอทิสต์ก็คือคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยนะคะแล้วก็ถัดมาเป็นศาสนาฮินดูนะคะแล้วก็ศาสนาพุทธและที่เหลือนะคะเป็นศาสนาอื่นๆเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะคะที่ทำให้ศาสนาเนี่ยถือกำเนิดขึ้นมานะคะก็มีทั้งหมดหกปัจจัยด้วยกันนะคะอย่างที่หนึ่งก็คือความไม่รู้นะคะอย่างที่สองคือความกลัวอย่างที่สามคือความอยากรู้อย่างที่สี่คืออิทธิพลของคนสำคัญอย่างที่ห้าคือลัทธิการเมืองและอย่างสุดท้ายนะคะก็คือความจงรักภักดีนั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะศาสนาแรกที่ครูจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักนะคะก็เป็นศาสนาที่เราค่อนข้างที่จะคุ้นชินอยู่แล้วเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะเด็กๆก็นับถือศาสนานี้นะคะนั่นก็คือศาสนาพุทธนั่นเองนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนเนี่ยเรามาดูกันก่อนเนาะว่าสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธเนี่ยเป็นรูปอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ อ่ะเป็นรูปธรรมจักรนั่นเองนะคะธรรมจักรเนี่ยเอ่อถ้าสมมติว่าบริเวณไหนนะคะที่มันมีธรรมจักรอยู่เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าศาสนาพุทธของเรานะคะได้เอ่อเคลื่อนที่ไปเผยแพร่บริเวณนั้นแล้วเนาะ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มต้นดูกันเลยนะคะอ่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะศาสนาพุทธเนาะชื่อของศาสนาพุทธนะคะพุทธะเนี่ยมีความหมายว่าผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบานนะคะโดยถิ่นกำเนิดของศาสนาพุทธนะคะจะอยู่ที่ประเทศอินเดียนะคะมีศาสดาก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้าที่พระองค์จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นเจ้าชายสิทธัตถะก่อนนะคะแล้วก็ความเชื่อของชาวพุทธเนี่ยก็เป็นแบบอชีวนิยมนะคะนั่นก็คือไม่ไม่ได้นับถือพระเจ้านั่นเองค่ะ อ่าถัดมานะคะเป็นเกี่ยวกับศาสนสถานเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่าศาสนสถานคืออะไร อ่ะศาสนสถานก็คือสถานที่ที่ใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะอย่างเช่น ในศาสนาเราเนี่ยพิธีกรรมก็เช่นการทำบุญตักบาตรการไปนั่งสมาธิการไปฟังธรรมนะคะ ก็ดังนั้นเด็กๆตอบครูได้ไหมว่าศาสนสถานของศาสนาพุทธคืออะไรเอ่ย อ่าถูกต้องค่ะนั่นก็คือวัดนั่นเองเนาะมุ่งหมายสูงสุดของชาวพุทธนะคะก็คือการเข้าสู่นิพพานนะคะอย่างที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้ทำสำเร็จไปแล้วนะคะก็คือสามารถลดละกิเลสต่างๆได้นะคะแล้วก็จะไม่ได้ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วนะคะตามความเชื่อของเราชาวพุทธนะคะ ส่วนคัมภีร์นะคะของชาวพุทธนะคะก็คือคัมภีร์พระไตรปิฎกนั่นเองค่ะ ค่ะถัดมาเรามาดูหลักธรรมนะคะที่สำคัญของศาสนาพุทธเลยนะคะก็หลักที่ครูยกมานะคะก็เรียกว่าอริยสัจสี่นะคะซึ่งเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ได้ค้นพบเนาะแล้วก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะก็ อริยสัจสี่เนี่ยก็คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการด้วยกันนะคะก็ประกอบด้วยทุกข์นะคะสมุทัยนิโรธและมรรคค่ะทุกข์นะคะก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนาะส่วนสมุทัยเนี่ยคือสาเหตุของปัญหานะคะนิโรธนะคะคือผลที่จะเกิดเมื่อปัญหาจบลงเมื่อเรารู้สึกสบายใจนะคะแล้วก็ มรรคนะคะก็คือทางออกของปัญหานั่นเองค่ะ ค่ะถัดมานะคะเป็นศาสนาคริสต์นะคะศาสนาคริสต์เนี่ยสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือไม้กางเขนนั่นเองนะคะเอ่อไม้กางเขนเนี่ยก็เป็นเครื่องมือเนาะที่เอ่อพระเยซูเนี่ยถูกลงโทษนะคะโดยการตรึงไม้กางเขนนะคะชื่อของศาสนาคริสต์นะคะมีความหมายว่าผู้ที่ได้รับการเจิมนะคะโดยถิ่นกำเนิดของเขาเนี่ยจะอยู่บริเวณประเทศอิสราเอลนะคะซึ่งปัจจุบันประเทศนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่จะนับถือศาสนายิวนะคะศาสดานะคะของศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซูนะคะและมีพระเจ้านะคะคือพระยะโฮวานะคะมีพระเจ้าเพียงหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ย ศาสนาคริสต์เนี่ยก็จะมีความเชื่อแบบเอกเทวนิยมนะคะโดยศาสนสถานนะคะหรือสถานที่ประกอบพิธีกรรมของศาสนาคริสต์เนี่ยก็คือที่โบสถ์นั่นเองนะคะเวลาชาวคริสต์เขาจะเข้าโบสถ์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเข้าในวันอาทิตย์นะคะเพื่อไปทำพิธีมิสซาพอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องดื่มไวน์นะคะแล้วก็ทานขนมปังนะคะไวน์เนี่ยแทนเลือดของพระเยซูส่วนขนมปังเนี่ยก็แทนเนื้อของพระเยซูนะคะเพราะว่าพระเยซูเนี่ยเป็นผู้ไถ่บาปให้กับชาวคริสต์นั่นเองค่ะโดยจุดมุ่งหมายสูงสุดของชาวคริสต์นะคะก็คือการที่เข้าไปสู่อาณาจักรเดียวกับพระเจ้านะคะและมีคัมภีร์เอ่อที่ใช้เพื่อบัญญัติคำสอนเนี่ยเรียกว่าคัมภีร์ไบเบิลนะคะโดยหลักธรรมที่คุณครูเลือกมาให้นะคะเป็นหลักที่บัญญัติไว้นะคะสำหรับชาวคริสต์ทั้งหมดสิบประการด้วยกันนะคะซึ่งหลักบัญญัติสิบประการเนี่ยเป็นกฎหมายนะคะที่พระเจ้าเนี่ยทรงประทานให้กับชาวอิสราเอลนะคะผ่านทาง โมเสสนะคะ บัญญัตินี้เนี่ยถูกจารึกลงไว้บนหินที่อยู่ในภูเขาซีนายนะคะ แล้วก็โมเสสก็เอามาอ่านให้ชาวอิสราเอลฟังนะคะ มีอยู่ทั้งหมดด้วยกันสิบข้อ หนึ่งคือจงนมัสการพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว สองคืออย่าออกพระนามพระเจ้าโดยไม่สมควร สามคือวันพระเจ้าให้ถือเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ สี่คือจงนับถือบิดาและมารดานะคะ ห้าอย่าฆ่าคน หกอย่าล่วงประเวณี เจ็ดอย่าลักทรัพย์ แปดอย่านินทาว่าร้าย เก้าอย่าคิดโลภในประเวณี และสิบอย่าคิดโลภในสิ่งของของผู้อื่นนะคะอ่าเดี๋ยวเด็กๆลองดูเนาะว่าข้อไหนที่มันเหมือนศีลห้าของศาสนาพุทธบ้าง ลองเชื่อครูดูนะคะ ข้อที่เหมือนนะคะก็คือข้อห้าเนาะอย่าฆ่าคนนะคะ แล้วก็ข้อหกอย่าล่วงประเวณี ข้อเจ็ดอย่าลักทรัพย์ และข้อแปดอย่านินทาว่าร้ายผู้อื่นนะคะ อ่ะ ถัดมานะคะ ถัดจากศาสนาคริสต์ก็เป็นศาสนาอิสลามนะคะ ศาสนาอิสลามเนี่ยจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะคะ โดยชื่อของศาสนาอิสลามนะคะ แปลว่าสันติหรือว่าการนอบน้อมนั่นเองค่ะ มีถิ่นกำเนิดอยู่บริเวณประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ แล้วก็ศาสดาของเขาเนี่ยคือท่านนบีมูฮัมหมัดนั่นเองค่ะ ความเชื่อของศาสนาอิสลามนะคะ ก็เหมือนกับศาสนาคริสต์เลย ก็คือเชื่อแบบเอกเทวนิยมนะคะ นั่นก็คือมีพระเจ้าแค่เพียงหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ ซึ่ง มีพระนามว่าพระอัลเลาะห์นั่นเองค่ะ โดยศาสนสถานนะคะที่ชาวมุสลิมนะคะ ชาวอิสลามเนี่ยไปเดินทางเพื่อไปประกอบพิธีกรรมเนี่ยนะคะ ก็มีชื่อเรียกว่ามัสยิดนะคะ จุดมุ่งหมายสูงสุดของชาวมุสลิมนะคะ ก็คือการเข้าถึงพระอัลเลาะห์นะคะ แล้วก็มีคัมภีร์นะคะ ที่เรียกว่าอัลกุรอานนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คัมภีร์อันนี้เนี่ยก็จะ ถูกบันทึกนะคะ ด้วยภาษาอาหรับนะคะ ดังนั้นคนที่ นับถือศาสนานี้นะ ส่วนใหญ่เขาก็จะต้องเรียนรู้นะคะ ที่จะใช้นะคะ ที่จะอ่านภาษาอาหรับด้วยนะคะ หลักธรรมที่คุณครูเลือกมาให้นะคะ ก็คือหลักศรัทธาห้าค่ะ เป็นหลักที่ใช้เพื่อแสดงออกถึงความศรัทธาต่อศาสนาอิสลามนะคะ ก็ มีทั้งหมดห้าข้อ ข้อหนึ่งคือการปฏิญาณตนนะคะ ปฏิญาณตนว่าไม่ได้นับถือพระเจ้าองค์อื่นนอกจากอัลเลาะห์นะคะ แล้วก็เชื่อว่าท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยเป็นศาสนทูตประจำพระองค์นะคะ สองคือการละหมาดค่ะ ชาวมุสลิมเนี่ยจะทำการละหมาดวันละห้าเวลาด้วยกันนะคะ สามคือการจ่ายซะกาตนะคะ ก็เป็นการบริจาคทรัพย์นะคะ ถ้าเกิดว่าชาวมุสลิมที่มีเงินนะคะ มีทรัพย์สินเกินอัตราที่ศาสนาได้กำหนดไว้เนี่ย ก็จะต้องนำเงินบางส่วนนะคะ ไปเพื่อบริจาคนะคะ สี่คือการถือศีลอดนะคะ ซึ่งจะทำในเดือนที่เก้านะคะ โดยนับตามปฏิทินของอิสลามนะคะ เขาจะเรียกว่าเดือนรอมฎอนนะคะ แล้วก็ห้าก็คือการบำเพ็ญพิธีฮัจญ์ค่ะ โดยข้อห้านะคะก็จะถูกยกเว้นนะคะว่าให้ทำเฉพาะคนที่มีความพร้อมเท่านั้นนะคะ เพราะว่าพิธีฮัจญ์เนี่ยจะต้องเดินทางไปทำยังประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ คนที่จะไปเนี่ยก็ต้องมีความพร้อมทั้งเงินแล้วก็พร้อมทั้งทางร่างกายด้วยนะคะ ศาสนาสุดท้ายนะคะก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองค่ะ โดยสัญลักษณ์ของเขานะคะมีชื่อเรียกว่าโอมนะคะ เป็นตัวแทนของพระตรีมูรตินะคะ ได้แก่พระพรหม พระศิวะ แล้วก็พระวิษณุค่ะ โดยชื่อของศาสนาพราหมณ์นะคะ ก็มีความหมายว่ากฎอันเป็นนิรันดร์นะคะ ถิ่นกำเนิดนะคะ ก็อยู่ที่ประเทศอินเดียเช่นเดียวกันกับศาสนาพุทธนะคะ ศาสนาพราหมณ์เนี่ยเป็นศาสนาที่คนอินเดียส่วนใหญ่เนี่ยนับถือด้วยนะคะ ส่วนศาสดานะคะในศาสนาพราหมณ์เนี่ยไม่ได้มีปรากฏแน่ชัดนะคะว่าศาสดาเป็นใครนะคะ ส่วนความเชื่อนะคะของศาสนาพราหมณ์เนี่ยเป็นความเชื่อที่เรียกว่าพหุเทวนิยมนะคะ ก็เชื่อว่ามีพระเจ้าหรือมีเทพเจ้าเนี่ยมากกว่าหนึ่งองค์นะคะ ก็ถ้าใครเคยได้ยินชื่อพระศิวะ พระวิษณุ พระพรหม พระลักษมี เอ่ออะไรแบบนี้นะคะ ก็คือชื่อเทพในศาสนาพราหมณ์หมดเลยนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีความเชื่อเรื่องเทพมากกว่าหนึ่งองค์นะคะ เจ้าของเขานะคะที่เด่นๆเลยนะคะ ก็คือพระตรีมูรตินั่นเองนะคะ ที่ครูบอกไปว่าประกอบด้วยพระพรหมนะคะ พระพรหมก็คือผู้สร้างนะคะ แล้วก็พระวิษณุคือผู้ปกป้อง และพระศิวะก็คือผู้ทำลายนั่นเองค่ะ ทีนี้ ศาสนสถานนะคะของเขาก็จะเรียกว่าเทวาลัยนะคะ เรายังจำได้เนาะที่เราเรียนเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้วเป็นพวก ปราสาทที่สร้างด้วยหินนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นปราสาทที่สร้างมาจากความเชื่อนะคะทางศาสนาพราหมณ์นะคะ โดยจุดมุ่งหมายสูงสุดของคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์นะคะ ก็คือการเข้าสู่โมกษะนั่นเองค่ะ และคัมภีร์สำคัญของศาสนาพราหมณ์นะคะ ก็คือคัมภีร์พระเวทนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ หลักธรรมที่สำคัญของศาสนาพราหมณ์นะคะ ก็คือหลักอาสมสี่นั่นเองค่ะ เป็นการปฏิบัติเพื่อยกระดับชีวิตให้สูงขึ้นนะคะ โดยจะแบ่งช่วงเวลาในชีวิตเนี่ยออกเป็นสี่ช่วงด้วยกันนะคะ ช่วงที่หนึ่งคือพรหมจารีค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่เหมาะแก่การศึกษาเล่าเรียนนะคะ ช่วงวัยที่ยังเด็กๆอยู่เนาะ แล้วก็ช่วงที่สองคือช่วงคฤหัสถ์ค่ะ หลังจากศึกษาเล่าเรียนแล้วเนี่ย ก็พร้อมที่จะสมรสนะคะ พร้อมที่จะสร้างครอบครัวนะคะ ช่วงที่สามเรียกว่าวานปรัสค่ะ ก็คือเป็นช่วงที่จะเริ่มละทิ้งครอบครัวนะคะ เป็นช่วงที่แบบเรา อาจจะกลายเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วเนี่ย ก็ให้ถอยห่างออกมาจากครอบครัวนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายเรียกว่าสัญญาสีนะคะ ก็คือเป็นช่วงที่เราละทิ้งทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็ออกไปอยู่ตามป่านะคะ หรือว่า จาริกนะคะไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเราได้เรียนไปทั้งหมด สี่เนาะศาสนานะคะเดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามนะคะท้ายคลิปดูเนาะว่าเราเรียนไปเนี่ยเราเข้าใจไหมนะคะถ้าเกิดว่า เอ่อใครยังตอบคำถามท้ายคลิปหรือว่ายังทำรายงานไม่ได้เนี่ยก็ลองย้อนกลับไปดูอีกรอบนะคะกรรมแรกนะคะก็คือให้จับคู่ภาพนะคะที่มีความสัมพันธ์กันนะคะแถวบนสัมพันธ์กับแถวล่างรูปไหนลองจับคู่ดูนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนระบุว่าข้อความที่ครูกำหนดให้เนี่ยมันสอดคล้องกับอริยสัจสี่ในข้อใดนะคะลองดูเนาะว่าอันไหนนะคะเป็นทุกข์อันไหนเป็นสมุทัยอันไหนเป็นนิโรธหรือว่าอันไหนเป็นมรรคนะคะลองดูว่าเราจะทำได้ไหมนะคะแล้วก็ข้อถัดมานะคะถามว่าบัญญัติสิบประการเนี่ยข้อที่เจ็ดตรงกับศีลข้อใดในศาสนาพุทธนะ บัญญัติสิบประการเป็นของศาสนาไหนจำได้ไหมเอ่ย อ่าเป็นของศาสนาคริสต์นะคะลองย้อนกลับไปดูนะคะว่าข้อเจ็ดของเขาเนี่ยว่าอะไรแล้วก็ลองมาดูด้วยว่า ศีลข้อห้าของศาสนาพุทธเนี่ยคืออะไรนะคะ อ่าถัดมานะคะถามว่าหลักปฏิบัติข้อใดของชาวมุสลิมที่ทำได้เฉพาะคนที่มีความพร้อมเท่านั้นนะคะลองไปดูนะคะเอ่อในหลักศรัทธาห้านะคะว่าข้อไหนที่เฉพาะคนที่มีความพร้อมเท่านั้นค่ะข้อสุดท้ายนะคะถามว่านักเรียนอยู่ในอาสมข้อใดตามหลักอาสมสี่นะคะ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงนักเรียนลองดูคลิปให้จบนะคะแล้วก็ตอบคำถามพร้อมทั้งทำใบงานนะคะใครที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถ ส่งงานไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ